คลิปช็อกเผยให้เห็นทหารกัมพูชากำลังสร้างบันไดและติดตั้งกระเช้าลอยฟ้าใกล้กับปราสาทตาควายซึ่งสร้างความกังวลอย่างมากต่อเจ้าหน้าที่ไทยและนักประวัติศาสตร์เพราะเกรงว่าจะกลายเป็นการตั้งฐานหรือจุดสังเกตการซ้ำรอยเหตุการณ์ที่ภูมะเขือทหารหลายคนถูกจับภาพขณะดูก่อสร้างและติดตั้งบันไดกับกระเช้าอย่างเป็นระบบทำให้พื้นที่โดยรอบปราสาทที่เคยสงบกลายเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกำลังทหารอย่างชัดเจนนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีชี้ว่าปราสาทตาควายมีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการกระทำเช่นนี้อาจส่งผลต่อสภาพแวดล้อมของโบราณสถานและมีความเป็นไปได้ที่จะใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดสังเกตการณ์หรือฐานทหารความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์คล้ายกันที่ภูมะเขือทำให้หลายฝ่ายหวั่นว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมอีกครั้งชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงรายงานว่าเห็นทหารกัมพูชาเดินทางเข้าออกปราสาทอย่างต่อเนื่องพร้อมกับอุปกรณ์ก่อสร้างจำนวนมากทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและการควบคุมพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงไทยเริ่มเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของทหารและอุปกรณ์ที่อาจ จะสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นักประวัติศาสตร์เตือนว่า หากปล่อยให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปโดยไม่ตรวจสอบอาจเกิดความเสียหายต่อโบราณสถานและสูญเสียมรดกทางวัฒนธรรมได้โลกออนไลน์มีการแชร์คลิป และภาพอย่างกว้างขวาง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในไทยและกัมพูชาฝ่ายการทูตไทยได้ประสานกับกัมพูชาเพื่อขอให้ตรวจสอบ และระงับการก่อสร้างชั่วคราวพร้อมย้ำถึงความสำคัญของการรักษาโบราณสถานและการไม่สร้างความตึงเครียดบริเวณชายแดนผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์เชิงยุทธศาสตร์ระบุว่าการสร้างบันไดและกระเช้าลอยฟ้าในพื้นที่เช่น นี้สามารถใช้เพื่อสอดส่องพื้นที่ใกล้เคียงทำให้เกิดความได้เปรียบด้านการมองเห็นและการวางแผนยุทธศาสตร์กระเช้าที่ติดตั้งสามารถรับน้ำหนักได้หลายคนและสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของไปยังจุดสูงได้อย่างรวดเร็วซึ่งยิ่งเพิ่มความกังวลต่อความเป็นไปได้ของการตั้งฐานทหารเหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตัวในหมู่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและนักข่าวที่ติดตามชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเป็นตัวอย่างล่าสุดของการใช้พื้นที่โบราณสถานในทางยุทธศาสตร์แม้ยังไม่มีการยืนยันว่ากระเช้าและบันไดดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ทางทหารโดยตรงแต่หลา ยายไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะนำไปใช้เชิงสังเกตการณ์หรือเตรียมความพร้อมทางยุทธศาสตร์สื่อท้องถิ่น กัมพูชาและไทยต่างรายงานเรื่องนี้พร้อมเผยแพร่คลิปวิดีโอและภาพถ่ายเพื่อให้ประชาชนรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงชายแดนนักวิเคราะห์ชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างของความอ่อนไหวบริเวณชายแดนและความสำคัญของการประสานงานระหว่างประเทศเพื่อป้องกันความขัดแย้งประชาชนในพื้นที่ต่างแสดงความกังวลว่าการสร้างโครงสร้างใกล้โบราณสถานอาจทำลายสภาพแวดล้อม และความสงบสุขในชุมชนการติดตั้งบันไดและกระเช้าแสดงถัก ถึงการเตรียมพร้อมและความสามารถในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ของทหารกัมพูชาซึ่งถือเป็นสัญญาณเตือนสำหรับฝ่ายไทยเจ้าหน้าที่ไทยกำลังวางมาตรการเฝ้าระวังและสำรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถานและความมั่นคงชายแดนนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด และขอให้ชะลอหรือยุติการก่อสร้างจนกว่าจะมีการประเมินผลกระทบต่อมรดกทางวัฒนธรรมฝ่ายความมั่นคงไทย เตรียมรายงานสถานการณ์ต่อรัฐบาลและประสานงานกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจและลดความตึงเครียด โดยบริเวณชายแดนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างหวั่นเกรงว่าการสร้างโครงสร้างใหม่อาจทำให้ปราสาทตาควายเสียหายและลดความสวยงามของโบราณสถานผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงชี้ว่าการติดตั้งบันไดและกระเช้าอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานที่ใหญ่ขึ้นและจำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษาโบราณสถานและความมั่นคงชายแดนพร้อมย้ำว่าการเฝ้าระวังและความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งจำเป็น คลิปช็อกเผยให้เห็นทหารกัมพูชากำลังสร้างบันไดและติดตั้งกระเช้าลอยฟ้าใกล้กับปราสาทตาควายซึ่งสร้างความกังวลอย่างมากต่อเจ้าหน้าที่ไทยและนักประวัติศาสตร์เพราะเกรงว่าจะกลายเป็นการตั้งฐานหรือจุดสังเกตการซ้ำรอยเหตุการณ์ที่ภูมะเขือทหารหลายคนถูกจับภาพขณะดูก่อสร้างและติดตั้งบันไดกับกระเช้าอย่างเป็นระบบทำให้พื้นที่โดยรอบปราสาทที่เคยสงบกลายเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกำลังทหารอย่างชัดเจนนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีชี้ว่าปราสาทตาควายมีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมการกระทำเช่นนี้อาจส่อ งผลต่อสภาพแวดล้อมของโบราณสถานและมีความเป็นไปได้ที่จะใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดสังเกตการณ์หรือฐานทหารความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์คล้ายกันที่ภูมะเขือทำให้หลายฝ่ายหวั่นว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมอีกครั้งชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงรายงานว่าเห็นทหารกัมพูชาเดินทางเข้าออกปราสาทอย่างต่อเนื่องพร้อมกับอุปกรณ์ก่อสร้างจำนวนมากทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยและการควบคุมพื้นที่ฝ่ายความมั่นคงไทยเริ่มเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของทหารและอุปกรณ์ที่อาจ จะสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นักประวัติศาสตร์เตือนว่า หากปล่อยให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปโดยไม่ตรวจสอบอาจเกิดความเสียหายต่อโบราณสถานและสูญเสียมรดกทางวัฒนธรรมได้โลกออนไลน์มีการแชร์คลิป และภาพอย่างกว้างขวาง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในไทยและกัมพูชาฝ่ายการทูตไทยได้ประสานกับกัมพูชาเพื่อขอให้ตรวจสอบ และระงับการก่อสร้างชั่วคราวพร้อมย้ำถึงความสำคัญของการรักษาโบราณสถานและการไม่สร้างความตึงเครียดบริเวณชายแดนผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์เชิงยุทธศาสตร์ระบุว่าการสร้างบันไดและกระเช้าลอยฟ้าในพื้นที่เช่น นี้สามารถใช้เพื่อสอดส่องพื้นที่ใกล้เคียงทำให้เกิดความได้เปรียบด้านการมองเห็นและการวางแผนยุทธศาสตร์กระเช้าที่ติดตั้งสามารถรับน้ำหนักได้หลายคนและสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของไปยังจุดสูงได้อย่างรวดเร็วซึ่งยิ่งเพิ่มความกังวลต่อความเป็นไปได้ของการตั้งฐานทหารเหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตัวในหมู่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและนักข่าวที่ติดตามชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เนื่องจากเป็นตัวอย่างล่าสุดของการใช้พื้นที่โบราณสถานในทางยุทธศาสตร์แม้ยังไม่มีการยืนยันว่ากระเช้าและบันไดดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ทางทหารโดยตรงแต่หลา ใหญ่ไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะนำไปใช้เชิงสังเกตการณ์หรือเตรียมความพร้อมทางยุทธศาสตร์สื่อท้องถิ่น กัมพูชาและไทยต่างรายงานเรื่องนี้พร้อมเผยแพร่คลิปวิดีโอและภาพถ่ายเพื่อให้ประชาชนรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวที่อาจส่งผลต่อความมั่นคงชายแดนนักวิเคราะห์ชี้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างของความอ่อนไหวบริเวณชายแดนและความสำคัญของการประสานงานระหว่างประเทศเพื่อป้องกันความขัดแย้งประชาชนในพื้นที่ต่างแสดงความกังวลว่าการสร้างโครงสร้างใกล้โบราณสถานอาจทำลายสภาพแวดล้อม และความสงบสุขในชุมชนการติดตั้งบันไดและกระเช้าแสดงถึงการเตรียมพร้อมและความสามารถในการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ของทหารกัมพูชาซึ่งถือเป็นสัญญาณเตือนสำหรับฝ่ายไทยเจ้าหน้าที่ไทยกำลังวางมาตรการเฝ้าระวังและสำรวจพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อโบราณสถานและความมั่นคงชายแดนนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียด และขอให้ชะลอหรือยุติการก่อสร้างจนกว่าจะมีการประเมินผลกระทบต่อมรดกทางวัฒนธรรมฝ่ายความมั่นคงไทย เตรียมรายงานสถานการณ์ต่อรัฐบาลและประสานงานกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจและลดความตึงเครียด โดยบริเวณชายแดนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างหวั่นเกรงว่าการสร้างโครงสร้างใหม่อาจทำให้ปราสาทตาควายเสียหายและลดความสวยงามของโบราณสถานผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์และความมั่นคงชี้ว่าการติดตั้งบันไดและกระเช้าอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานที่ใหญ่ขึ้นและจำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการรักษาโบราณสถานและความมั่นคงชายแดนพร้อมย้ำว่าการเฝ้าระวังและความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นสิ่งจำเป็นชาวบ้านบางส่วนแสดงความกังวลว่าการสร้างโครงสร้างอาจรบกวนสัตว์ป่าและระบบนิเวศในบริเวณปราสาทนักอนุรักษ์เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อป้องกันการทำลายที่ไม่สามารถย้อนกลับได้มีรายงานว่าการติดตั้งบันไดและกระเช้าเริ่มจากฝั่งที่ใกล้ชายแดนไทยทำให้ไทยต้องเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดฝ่ายท้องถิ่นเริ่มตั้งกล้องและสอดแนมการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาพร้อมบันทึกข้อมูลเพื่อใช้ประเมินสถานการณ์นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงกล่าวว่าการใช้โบราณสถานเป็นจุดยุทธศาสตร์ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ปราสาทตาควายมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากทำให้เกิดความ ม่อนไหวสูงกระแสในโลกออนไลน์ทำให้เรื่องนี้เป็นที่สนใจทั้งในไทยและกัมพูชามีการถกเถียงเกี่ยวกับสิทธิและความเหมาะสมในการใช้พื้นที่โบราณสถานชาวบ้านบางรายเล่าว่าทหารกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์และคนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความสงบในพื้นที่ลดลงเจ้าหน้าที่ไทยยืนยันว่ากำลังประสานงานกับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อให้แน่ใจว่าการก่อสร้างจะไม่ส่งผลกระทบต่อโบราณสถานและความปลอดภัยของประชาชนนักประวัติศาสตร์เรียกร้องให้มีการใช้เทคโนโลยีตรวจสอบเช่นโดรนหรือดาวเทียมเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องสัญญาณเตือนเหล่า นี้ทำให้ฝ่ายทหารไทยเตรียมกำลังและอุปกรณ์สำรองเพื่อเฝ้าระวังชายแดนและป้องกันความเสียหายนักวิเคราะห์บางรายชี้ว่าการติดตั้งกระเช้าอาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการสอดแนมพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์เจ้าหน้าที่ไทยยืนยันว่าจะติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมประสานงานกับกัมพูชาเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดการเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาชายแดนและโบราณสถานให้สมดุลระหว่างความมั่นคงและการอนุรักษ์ชาวบ้านบางส่วนเรียกร้องให้มีการตั้งป้ายเตือนหรือรั้วกันเขตเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าใกล้พื้นที่ นาเสียงนักวิชาการชี้ว่าการทำความเข้าใจบริบทประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์จะช่วยลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศหลายฝ่ายมองว่าการเผยแพร่คลิปและภาพวิดีโอช่วยสร้างความตระหนักรู้ แต่ก็อาจกระตุ้นความวิตกกังวลเกินจริงฝ่ายท้องถิ่นไทยเตรียมจัดเวทีประชุมร่วมกับชุมชนเพื่ออธิบายสถานการณ์และรับฟังข้อกังวลของประชาชนนักโบราณคดีเตือนว่าการสร้างโครงสร้างใหม่ใกล้ปราสาทอาจทำลายหลักฐานเดิมของโบราณสถานความเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังเป็นกรณีศึกษาที่ดีสำหรับการประสานงานระหว่างประเทศด้านโบราณสถานและชายแดนเจ้าหน้าที่ไทยยืนยันว่ามี การบันทึกข้อมูลและเก็บหลักฐานเพื่อใช้ในการเจรจาทางการทูต หากจำเป็นนักวิเคราะห์ชี้ว่าการสร้างบันไดและกระเช้าอาจเป็นเพียงขั้นตอนเริ่มต้นของโครงการใหญ่ที่ฝ่ายไทยต้องจับตามองการติดตามและตรวจสอบอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อทั้งโบราณสถานและชุมชนเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนไหวของพื้นที่ชายแดนและความสำคัญของความร่วมมือระหว่างประเทศในการรักษาสมดุลชาวบ้านและนักท่องเที่ยวยังคงจับตามองเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมบันทึกภาพและคลิปเพื่อเผยแพร่ในโลกออนไลน์